สวัสดีค่ะ น้อง ๆ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English นะคะ รายการของการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ที่น้อง ๆ จะได้รับทั้งเนื้อหาสาระนะคะ ที่จะใช้เพื่อการสอบ admission นอกจากเนื้อหาสาระนะคะ น้อง ๆ ก็จะได้รับความสนุกสนานและก็ความบันเทิงต่าง ๆ นะคะ ถ้าอยู่จนจบรายการในช่วงท้ายรายการ เราจะมีช่วงโฟนอินแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะ น้อง ๆ สามารถที่จะถามคำถามที่ตัวเองสงสัยมาได้นะคะ ในช่วงของโฟนอิน นอกจากจะได้รับความรู้แล้วนะคะ ยังมีของรางวัลให้กับคนเก่งของเรานะคะสองท่านแรกที่โฟนอินเข้ามาในรายการในวันนี้นะคะ ก็จะได้รับนะคะเสื้อประจำทีมของเรานะคะ ขอโชว์อีกครั้งหนึ่งให้เห็นนะคะ เสื้อแคมปัสทีวีออนไลน์ของเรานะคะ นี่ปกสีเหลืองเท่แค่ไหนน้องๆคะและด้านหลังนะคะก็จะมีสกรีนชื่อแก๊งของพวกเรานะคะ ชื่อแก๊งของเรามีชื่อว่า campus ที วี online ดอท คอม นะคะนี่นะคะ น้องๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดชีตได้นะคะ ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ เพียงแค่น้อง ๆ เปิดคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท campus ที วี online ดอท คอม นะคะ น้อง ๆ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารทุกอย่างที่จะใช้เรียนในวันนี้ได้นะคะ และสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะคะสองท่านแรกค่ะ เราจะมาจับฉลากในรายการนะคะ ท่านแรกก็จะได้รับเสื้อแคมปัสไป ส่วนท่านที่ สอง ก็จะได้รับ Fast Track ไปนะคะ หนึ่ง ชุดมี Fast Track ไว้ที่บ้านนะคะ เหมือนได้เรียนภาษาอังกฤษกับพี่ฮ้วงตัวต่อตัวเลยนะคะ น้องๆค่ะในช่วงหน้ามีเนื้อหาสาระของ conversation สนุกสนานมากๆ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ไปเบรกสักครู่เดียว เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ช่วง conversation เอาละค่ะ น้องๆคะมาถึงช่วงแรกนะคะของการติวเพื่อการสอบ admission นะคะ เราเรียกช่วงนี้ว่าช่วง conversation นะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เราจะศึกษานะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่พี่ฮ้วงเอามาให้น้องๆทำในรายการนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบเก่านะคะ แต่ก็เป็นข้อสอบที่สามารถที่จะใช้ เพื่อการเตรียมตัวเพื่อการสอบนะคะเขาเรียกว่าข้อสอบ entrance นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ระบบการสอบ entrance ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นการสอบ admission นะคะ แต่ว่าลักษณะก็คล้ายกันตรงที่ว่า สิบห้า ข้อแรกของการสอบนะคะ ก็จะว่าด้วยเรื่องของ conversation ค่ะ conversation เป็นบทสนทนานะคะ ในบางครั้งข้อสอบก็จะออกในลักษณะที่เป็น situational dialogue นะคะ situational dialogue นั้นก็จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูในชีตกันนะคะ อันดับแรกในรายการของเราเนี่ยนะคะ น้องๆที่ติดตามมาทุกๆ สัปดาห์นะคะ ก็จะทราบว่าเราจะมีเอกสารนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารในการเรียนนะคะ น้องๆหลายคนเปิดจอโทรทัศน์มา อุ้ยทำไงดีอยากเรียน แต่ว่าไม่มีเอกสารต้องซื้อหนังสือหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแค่น้องๆนะคะ เปิดไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท แคมปัสทีวี online ดอท คอม นะคะ น้องๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ปริ้นเอกสารออกมานะคะ ซึ่งในเว็บไซต์ก็จะบอกเอาไว้นะคะ ว่าเป็นเอกสารที่ใช้ในการเรียนในรายการ Happy English นะคะ เมื่อน้องๆได้เอกสารออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ และเมื่อเรียนในรายการกับพี่ฮ้วงนะคะคำถามทุกคำถามของน้องนะคะ จะได้รับการตอบในช่วงของโฟนอินแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะสองสายแรกที่โทรเข้ามาคุยกับพี่ฮ้วงนะคะ ในช่วงโฟนอินคุยเล่นไม่ได้นะคะ ต้องถามคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยนะคะสองท่านแรกค่ะ พร้อมกับคำถามภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากจะได้รับคำตอบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ก็ยังได้รับของรางวัลนะคะ ท่านแรกก็จะได้รับเสื้อ Campus ที วี ออนไลน์นะคะ ส่วนท่านที่สองก็จะรับ Fast Track ที่น้องๆเห็นข้างหน้า หนึ่ง ชุดนะคะ ใน Fast Track เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ใน Fast Track เนี่ย ท่านที่สนใจสามารถที่จะซื้อได้นะคะ ตาม ซี เอ็ด Book แล้วก็ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ จะเป็นหนังสือแบบเรียนนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม level ก็คือ Fundamental Intermediate แล้วก็ Advanced นะคะ เป็นทั้งระดับปูพื้นฐานค่ะ ไปจนถึงระดับ Advanced ข้อสอบก็จะรวม mix ข้อสอบยากๆ ที่เด็กๆ มักจะทำข้อสอบผิดกันเสมอนะคะ บุคคลทางบ้านบุคคลทั่วไปที่ทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อ Fast Track ไว้เรียนที่บ้านก็ได้นะคะ นอกจากหนังสืออันนี้แล้วนะคะ เรายังมีนี่เลยค่ะ ซี ดี นะคะ ซี ดี นั้นประกอบกับหนังสือนะคะ จะเป็นคำอธิบายในแต่ละหัวข้อนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะสองเอ่อสายแรกที่โทรมาในช่วงโฟนอินก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเอกสารของเราในวันนี้นะคะ ว่าในส่วนแรก conversation ของเรานะคะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ เราจะเริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ใน conversation นั้น ลักษณะของข้อสอบที่เขาให้มานะคะ ถ้าน้องๆจะมองนะคะ สแกนไปแต่ละข้อนะคะ ก็จะทราบว่าในทุกทุกๆข้อนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ situational dialogue หมดเลยนะคะ ตามพี่ฮ้วง ได้อธิบายไปในทุกๆ สัปดาห์นะคะ พี่ฮ้วงก็จะบอกน้องๆว่านะคะ ในการสอบ admission นั้นข้อสอบใน part ของ conversation นะคะ เราแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะค่ะน้องๆ คะ ลักษณะแรกก็คือเป็น situational dialogue นะคะ แบบที่ สอง ค่ะก็คือเป็น long conversation เลยนะคะ ก็จะเป็นบทสนทนานะคะที่คุยกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคุยกัน สองสาม คน คุยว่าอ่ะเราจะไปที่นี่เราจะพูดยังไงนะคะ แต่ลักษณะข้อสอบของ situational dialogue นั้นนะคะ เป็นลักษณะข้อสอบที่เวลาเขาออกเนี่ยเขาก็จะมี idiom สำนวนต่างๆนะคะ และเราก็ต้องศึกษาไปก่อนนะคะ ไม่งั้นนะคะน่าเสียดายโดนข้อสอบหลอกแย่เลยค่ะ เพราะนั้นเรามาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามเราว่าอะไรนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะคะ ในข้อหนึ่งถามว่า you want to borrow money from the bank นะคะ ในโจทย์ได้กำหนดมาว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้เราคือคุณต้องการที่จะยืมเงินจากธนาคารนะคะ เมื่อคุณต้องการยืมเงินจากธนาคาร you say คุณจะพูดว่าอะไรนะคะ เวลาที่เราจะยืมของจากคนอื่นแน่นอน เราสามารถพูดได้ตรงๆเลยค่ะ Could I borrow นะคะ Could I borrow คำนี้ไม่ยากเลยเนอะ Could I borrow แต่แปลกๆมีคนผิดคำว่า borrow กับ lend เยอะมากเลยนะคำว่า borrow แปลว่าขอยืมนะคำว่า borrow แปลว่าขอยืม หมายความว่าตัวเราน่ะไม่มีของนะคะเราอยากจะไปยืมคนอื่น แต่ lend แปลว่าให้ยืมนะคะเวลาที่เราไม่มีของเนี่ยนะคะ เราอยากจะยืมนะคะ ไม่ว่าจะยืมปากกาดินสอยางลบ เราสามารถใช้คำว่า borrow นะคะ Could I borrow